แล้วนัดกูมาทำส้นตีนอะไรบ่ายโมงอ่ะ แล้วมาปล่อยกูเกือบ3 ทุ่ม
เขาก็ต้องมา standby ไงนะ
เอากูมาขังเป็นปลาช่องเลย
และนี่แต่งตัวดูแต่งตัวไม่ได้แล้วนี่สีอะไรเนี่ย โอ้โหดูแต่งตัวก็ไม่ได้เข้ากับเขาเลย
ไม่พอเงินกูไม่ทำเฮี้ยขนาดนี้หรอก อายุก็เยอะแล้วบังคับให้กูแต่ง แล้วปีนี้แม่งเบ่งจะเพกแล้วก็ว่า มึงไปยิงห่างๆกูเลยไหม
ทำไม
มายืนใกล้กันแม่งเหมือนแท็กซี่มิเตอร์เลย
นี่ก็ไม่ได้ว่าดีนะเนี่ยใส่เสื้อก็ดูสีอะไรก็ไม่รู้
สีทองลาย
นี่ได้ข่าวว่าคนนี้เจ๋ง
สุดยอดครับ
เดี๋ยวยังไม่แนะนำชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย นี่ชื่ออะไร
นุกถามจริง
เขาถามว่าเองนามาครั้งเนี้ยสนิทกับสองคนนี้ไหม
สนิท
ไม่สนิทกันหรอก มาเพราะรักเขาใช่ไหมเปล่ามาเพราะเงิน แล้วถามว่า ระหว่างเงินกับน้องสองคนนี้รักใครมากกว่ากันตอบแบบไม่คิดเลยรักเงิน ไอ้สองคนนี้เพิ่งรู้จักมาเมื่ออย่างนี้เอง
แล้วเงินน่ะ
แต่เงินนี่สนิทกันมาตั้งแต่6 ขวบ
สนิท
คัตโตะ
ครับ
มีเชื้อป่ะเชื้อซิฟิลิสอะไรพวกนี้มีไหม ทำไมอ่ะทำไมถึงชื่อคัตโตะ
พอตั้งให้
มีเชื้อญี่ปุ่นอะไรมีไหม
ยิบอะไรนะ
ญี่ปุ่น
โอ้ยมาจากประเทศไหนวะเนี่ย ไม่มีหรอก
แล้วทำไมถึงชื่อคัตโตะ
กระแดกไง
เฮ้ย ผู้ชายกันเนี่ยไม่ใช่แล้ว
นี่คน
สองคนนี้เป็นผัวเมียกันครับ
นี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวนี้ผู้ชายหล่อๆไว้ใจไม่ได้
ทำไม
ตอนหน้าแฟนคลับโอ้ยแม่งทิศไหนเลยพอไปหลังเวทีแม่งหยิกตูดกัน
ครับ
กูเห็นนะมึงกูเห็นนะ มึงทำตาหวานใส่กูเห็นนะเว้ย มีหึงกลาง นี่ชื่อแทน
ชื่อแทนครับ
ชื่อแทน
นามสกุลอะไร
ลิปตาพันลบครับ
ลิปตะพังลบไอ้ยา นามสกุลนี้หลังนี้ว่า เป็นอะไรกับสุวัสดิ์
เป็นหลานครับ
แค่หลังจะมาคุยนี่กูลูกเลย
เป็นลูกชายเนี่ย
ลูกจ้าง หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกขี้ข้า
เฮ้ย
เฮ้ย มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
อะไรครับ
อันนั้นเจ้าที่หรือกุมารทอง เขากินอะไรเป็นอาหารอ่ะ เขากินน้ำมันจังหรือเปล่า
รู้สึกจะเป็น น่าจะเป็นสาหร่ายนะ
เอ๊ะยืนหน่อยสิ ผีหาซาตานตัวไหนดงใจมึงไว้ผมส่งนี่ มึงจะไว้มึงไม่ดูชาวบ้านชาวช่องเขามั้ง นี่คงดีๆเขาไม่ไว้หรอผมทรงเนี่ย นี่ทีมงานไม่มีใครสนใจเลยนักแสดงเหงื่อท่วมเลยมึงไม่สนใจเลย เฮ้ย เหงื่อคนหล่อนี่ก็เหม็นพอไร
นี่แทน
อ่ะ
คุณจะให้คนนี้มาสอนผมร้องเนี่ยนะ
นี่ ภาษาไทยนี่เป๊ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ได้ภาษาไทยดีเด่นมา3 ปี2
โอ้ใครให้
แม่กูไง
โอ้ที่บ้านเขาก็ให้กันเองได้ดิ
ใครจะมากล้าให้
ดีใจนะ
จะมาให้อสองใช่ไหม
จะมาให้มาสอน
อยากร้องเพลงอะไร
เอาเพลงไทยดีกว่าเพลงไทยผมร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มีเพลงอะไรบ้างเพลงเอาเพลงประจำชาติเพลงเทศกาลก็ได้
อืม ได้ใกล้ๆเทศกาล
จากการ
เอาเพลงอะไรน้าเลือกมัน
อ่ะให้เลือก
ลอยกระทง
ลอยแล้วแค่ขึ้นแค่เรียกชื่อเพลง ลอยกระทง
อ่ะ
ลอยกระทง
ร้องอะไรไหม
เดี๋ยวลองก่อนได้ไหมลองสอนได้ไหมลอง
ไร กูร้องไรแต่มึงฟังไรไหม ไอ้สัตว์เล่นไม่ห่วงกูเลย หนาวไข่แข็งเลยข้างหลัง มึงจะเปิดแอร์เหี้ยอะไรนักหนา นี่ ไขตั๋วหรือว่าฟรี
ฟรีฟรี
กูนึกแล้ว ถ้าขายตั๋วคงจะดูข้างหลังนี้เลยอะ
ก็ประมาณ2แถวหน้าน่าจะเต็ม
อะไรนะ
2แถวหน้าน่าจะเต็มถ้าขายตั๋ว
ใช่แล้วก็เอาอะไรมากั้งให้มันแคบลง แต่ก็
เฮ้ย
ถือว่าเขาสละ